บทสวดพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ ถ้าใครได้ฟังแล้วแชร์ออกไป ขอให้ได้พบแต่ความสุขความเจริญ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จทุกประการ ถ้าใครได้สวดมนต์ตามทุกเช้าเย็น จะบังเกิดโชคลาภและความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ โอมสีคเนสายะนะมหา โอมสีคเนสายะนะมหา โอมสีคเนสายะนะมหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ คราวนี้ก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนละทีนี้เดือนที่แล้วอาจารย์ราหูเพิ่งย้ายเข้าลัคนาราศีมีน
ใช่
อยากจะรู้ว่าในเดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ย
<clears throat>
ดาวราหูจะส่งผลยังไงกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง
อืมค่ะ
เพราะว่านี่ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่หลังจากราหูยกย้ายเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ มีนก็ตกอกตกใจไงเออ
อาจจะมีความโชคดีก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้
<laughs> เออ
เดี๋ยวก็ให้ไพ่เศียร108ดูแต่ความจริงก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นใช่ไหมอาจารย์
ก็มีหนักเป็นบางช่วงถามว่าหนักก็หนักคือคนที่ทำบุญมาดีก็อาจจะเจ็บน้อยหน่อย
บางดวงนะฮะ ครับ
แต่ใครที่ไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระไม่เคยทำบุญสุนทานอันนี้ก็อาจจะเจ็บตัวมากหน่อยเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ในบางคนก็ทำนายว่าถึงคราวเลยนะ
โอ้โหถึงคราวของชีวิตที่จะต้องไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออ อืมใช่ใช่ในบางคนก็ทำนายแรงนั้นเลยนะ
อืม ครับก็ต้องระวังตัวแหละเอาง่ายๆนะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าราหูมันทับเราอะหนัก
มันก็เอาอย่างนี้แอดมินแนะนำถ้าพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งดูคลิปเดือนพฤศจิกาย้อนกลับไปดูคลิปเดือนตุลาคมสักนิดนึงจะมีบอกวิธีแก้เกี่ยวกับการรับพระราหูอยู่
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ให้ไปดูวิธีแก้ในคลิปนั้นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเล่าอีกอ่ะเดี๋ยวกลัวคลิปนี้ยาวไปนะครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆราศีมีนเนี่ย จะต้องทำบุญนะทำทุกอย่าง
ครับ
คือต้องทำบุญ ทำบุญไปบวชทำพิธีทำนู่นนี่นั่นอะไรที่มันแบบว่าเสริมดวงตัวเองจะต้องทำให้เยอะที่สุดเพราะว่าราหูเนี่ยเข้าประมาณปี8
ครับ
เดือน เออใช่ไหม18 เดือนอ่ะเอออาจารย์พูดผิดประมาณนะแต่ประมาณ 18 เดือนเออ
18 เดือน 18 เดือน ปีครึ่ง
อืม
ประมาณนั้นครับ
เออมันจะนานแล้วมันก็จะแบบโดนทุกเกือบทุกรูปแบบแล้วแต่ว่าเราทำบุญทำกรรมอะไรมันจะส่งผลรุนแรง
เอาจริง อาจารย์ ปีครึ่งนี้ถ้าสมมุติในด้านของการเงินนะอันนี้แอดมินพูดถึงในด้านของการเงินคือแบบถ้าคนไม่มีอ่ะหรือมีน้อยอ่ะ
สาหัสนะ จบนะ
จบ
เออเหนื่อยนะ
แต่ถ้าคนมีเยอะแบบ
เออ
เขายังล้มบนฟูกหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็ยังสบายหน่อย
เออใช่ใช่ ใช่นะก็ เออ จะทำบุญอะไรได้ก็ทำเลยทุกอย่างนะคะ
ครับ
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยววันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ อาจารย์จะมีทำพิธีเกี่ยวกับอะไรครับผม
27เนี้ยก็ อาจารย์จะทำพิธีไหว้พระแม่อุมาเทวีนะคะซึ่งเป็น
ครับ
พระตรีเทวีของพระตรีมูรติ
พระตรีมูรตินะครับ
ใช่ซึ่งเป็นมหาเทพทั้งสามนั่นแหละทางฝ่ายของผู้หญิง
อืม ครับ
ตรีมูรติจะเป็นทางฝ่ายของผู้ชายแต่บางทีคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจกันว่า
ครับ
พระตรีมูรติคือแบบว่าขอความรัก
เรื่องของความรัก
ขอความรักอย่างเดียว
ครับ
แต่จริงๆก็ขอได้ทุกอย่าง
ครับผม
นะคะ
อืมแล้วทีนี้เขาเรียกว่าพระแม่เนี่ยก็ซึ่งเป็นมารดาของโลกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็อาจารย์จะทำพิธี อารตีไฟก่อน
ครับ
อารตีไฟบูชาพระแม่ก่อนแล้วก็มันตรงกับวันลอยกระทงด้วย
ครับ ใช่ทุกคนต้องขอวันลอยกระทงพอดีปีนี้จังหวะมาก
มันจังหวะมัน ไอ้นี่มากเลยจังหวะดีมาก
พอตรงกับวันลอยกระทงปุ๊บอาจารย์ก็เลยจะทำพิธีแบบจุดเทียนด้วยแล้วก็นำกระทงเนี่ยไปลอยให้กับทุกคนด้วยที่สนใจเข้าร่วมพิธีนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็นี้ก็จะทำให้ทุกคนแหละ
เหมือนการทำพิธีในครั้งเนี้ยเหมือนเป็น
ก็เสริมดวงนั่นแหละ
เสริมดวงเรื่องแบบประมาณยังไงครับอาจารย์
ทุกอย่างเพราะว่า
อืม
ไงอาจารย์ก็ต้องเป็นผู้นำอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
เป็นผู้นำอารตีไฟเป็นสื่อกลางอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใครมาที่บ้าน
เป็นสื่อกลาง ครับ ครับ
อาจจะยังไม่สะดวกเพราะว่าอาจารย์วิ่งหลงบ้านกับที่ร้าน
อ่า ที่ร้านนะฮะ
มันก็อาจจะบ้านไม่เรียบร้อยอะไรก็ยังไม่ได้แบบว่าเปิด่โอเพนแบบรับให้ลูกศิษย์ของใครมาที่บ้านนะคะแต่ว่าก็อยาก
อ่าฮะใช ครับ
มีคนอ่ะมีคนอยากมาทุกปี
มีอาจารย์ <laughs>
เพราะว่าจริงอาจารย์ก็ทำแบบนี้มาเกือบ20 ปีแล้วนะคะแต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่ได้ลงสื่อแต่ว่าเป็นการรู้กันภายในแล้วก็
ไม่ได้ลงสื่อ ใช่
จะมีแบบว่าลูกศิษย์ลูกหาที่แบบว่ารู้จักกันมา10 กว่าปี20 ปีเนี้ย
อ่า รู้จักกันนานอย่างเงี้ย
เขาก็มาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ให้มาทุกคน
ครับ บางทีงานไหว้ครูไงอาจารย์
ไหว้ครูอย่างเงี้ย
เออเราก็ไม่ได้บอกนะ
ใช่ใช่ก็ไม่ได้บอกแล้วก็มีลูกศิษย์บางคนที่อยู่กันนานๆเขาก็มานะคะเขารู้เขาก็มาแต่อาจารย์ก็ยังไม่ได้เปิดโอเพนสำหรับคนทั่วไปที่มาจากทาง
เขาจะรู้ใช่
YouTube นะอันนี้ก็ต้องบอก
อ่าใช่อันนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของอนาคตนะครับ
ก่อนนะคะ ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะเปิดให้เข้าร่วมพิธีแบบนี้แหละ
ครับผม
เราก็จะเริ่มโอเพนมากขึ้น
มากขึ้นนะครับด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวว่าเราเป็นเต่าล้านปี
เดี๋ยวนี้คนเขาไปกันไกลแล้วอาจารย์อันนี้เราแค่แบบเบเบ
<laughs>
เบเบมาก
ใช่ใช่ใช่ ไพ่ใบกลางของชาวลัคนาราศีมีนนะคะที่บ่งบอกมาถึงตัวคุณเลยก็คือปู่เพชรฉลูกันนะคะแล้วคุณก็ได้เศียรพระอินทร์อิศวร
ๆครับ
นะคะแล้วก็เศียรของพระฤาษี
อืม
ตาไฟแต่เป็นปางพิโรธนะ
ครับ ว้าวปูตาไฟอย่างเดียวก็ว่า
หนักแล้ว
หนักแล้วนะครับ
ให้สรุปเป็นพระแม่สุรัสวดีกับ พระศิวะ
ครับผม
นะคะ ทีนี้คำทำนายของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะถ้าพูดถึงในด้านอารมณ์อาจจะมีความเครียด
ครับ อืม
โมโหฉุนเฉียว
ครับ
นะอาจจะเครียดเรื่องจากภาวะเศรษฐกิจสังคมครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่รวมๆกันนะคะแล้วประกอบกับ
หลายๆอย่าง ครับ
ดาวราหู
ยกยกเข้าอืม
ย้ายเข้า ก็จะทำให้เราแบบ
มีความกังวลนะอาจารย์
อึดอัดปั่นป่วน
อื
คือเขากังวลจากสื่อที่ประโคมกันอยู่แล้วเลยแหละ
ม อืมอืมครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นด้วยตัวข้างในเอง
ภายใน
ข้างในมันจะรู้สึกอึดอัดปั่นป่วนอยากไปใครที่ทำงานประจำมันก็มีการรู้สึกแบบว่าติดขัดไปหมดเลย
ครับ อืม
อยากออกอึดอัดอยากลาออกแล้ว
ส่งผลแบบให้เราเบื่อหน่ายให้เราแบบอึดอัดอยากระเบิดอยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
เบื่อหน่าย อยากไป ใช่ใช่อยากไปที่ใหม่
ครับ
อยากไปอยู่ในสังคมใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น
แต่บางทีก็ต้องระวังนะเพราะว่าราหูย้ายเข้าถ้าเราออกงานไปไม่รู้จะหา
ยาว
ใหม่ได้อีกทีตอนไหนนะทุกคน
ยาว ยาว
อืม
ห้ามออกจากงานอดทนอย่างเดียวอันนี้บอกเลยนะคะใครกำลังมีความคิดหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าอึดอัดฉันไม่ไหวแล้วเพื่อนร่วมงานหักหลังฉัน
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนร่วมงานแอบนินทาทนการนินทาไม่อะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วอยากจะออกเนี่ยมีแต่เรื่องปัญหากับเจ้านายมั่งลูกน้องทำพลาดมั่งอะไร
อืม ครับ
ขอให้อดทนอย่างเดียวนะคะอดทนอย่างเดียวถามว่าดวงมันไม่ได้แย่ตลอดหรอกเพราะคุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกันมันก็ยังมีส่วนดี
อืม ด้านการหนุนดวงนะครับปู่
ใช่ใช่เรื่องมีวิชาเรื่องการแบบว่าการเขาเรียกอะไรตัดกรรมการหนุนดวง
ตัดอ่า ครับ
นะแล้วก็การเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนดวงกับดวงพลิกดวงอะไรอย่างเงี้ยปู่จะมีคาถาอะไรพวกนี้หมดเลย
อืม
ก็ให้ชาวลัคนาราศีมีนบูชาปู่เพชรฉลูกัน
บูชาปู่นะครับ
ขอโชคขอลาภนะคะ ขอเรื่องงานให้มั่นคงขอโชคลาภแบบฟุกๆก็จะทำให้คุณอ่ะ
ครับ
ดีขึ้นอ่ะเอาง่ายๆเขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคทางใจก็แล้วกันขอเทพเทวดานะอย่างน้อยเราก็รู้สึกอบอุ่นว่า
ครับ อืมครับ อบอุ่นอุ่นใจ
ในใจเรามีปู่อยู่ด้วย
ความเขาเรียกว่ามันเป็นแบบความอุ่นใจความสบายใจของเรานะครับ
ใช่ใช่นะก็ ให้ประมาณนี้นะคะให้บูชาปู่เนาะไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแบบว่าไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องดีมันมีนะคะแต่ว่าทีเนี้ยคนอ่ะ
อืม ไม่ดีนะครับ
สื่อมันเปิดเยอะ
สื่อใช่ใช่สื่อประโคม
ใช่แล้วก็ประโคมแบบ
อ่า
โหนกันเยอะเกินบางทีเราอ่ะถ้าเราเป็นลัคนามีนเราก็ช็อกนะแบบเฮ้ยทำไมมันจะแย่ขนาดนี้มันก็มีเรื่องดีไม่ใช่ว่ามันจะแย่ตลอดนะคะ
ช็อกใช่ อย่าลืมด้วยความของสื่อบางทีมันก็ด้านของกระแสบางด้านของอะไรบ้างนะครับ
ใช่คือเสพสื่อบางทีห้ามเครียดด้วยไง
ต้องแบบพิจารณา
ใช่ แล้วทีนี้คุณได้เศียรพระอินทร์อิศวรนะคะ
ครับผม
อันนี้ เป็นความเก่ง
อ่าอ่า
เป็นความเก่งคือเขาเรียกว่าเป็นคนเก่งสมองไว
มีอ่าครับ
นะเพราะฉะนั้นไหวพริบตรงนี้ชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องเอาเก็บมาใช้กับเรื่องการดำเนินชีวิตกับการทำงาน
ครับ อืม
เพราะว่าการทำงานเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันอาจจะเจอปัญหา
อืม
อาจจะเจอปัญหานิดนึงแล้วก็เลือดด้วยใจร้อนด้วยไง บอกแล้วไงก็คือ
ต้องใจเย็นแล้วค่อยๆแก้นะครับ
ใจเย็นค่อยแก้ภาวนาพุทโธไปใช้ความเก่งอ่ะให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
แล้วก็ให้มาแบบดับเรื่องอารมณ์ภาวนาพุทโธพุทโธไว้แล้วอย่าเพิ่งออกจากที่ทำงานนะคะเราก็จะ
ดับ ถึงจะอึดอัดแค่ไหนก็ต้องอดทนไว้ก่อนนะครับ
ต้องทนนะเพราะว่าได้ราหูเข้าแล้วยังได้เศียรปู่ฤาษีเตาไฟปางพิโรธนี่คือมันอึดอัดมากเลย
ครับ ครับ
มันโมโหแล้วมันจะไปอย่างเดียว
พร้อมจะปะทุพร้อมจะระเบิดนะครับ
ใช่ แบบเวลาโมโหปุ๊บไม่อยากตอกบัตรออกงานเลยอยากจะเฟี้ยงทิ้งแล้วก็เดินออกไปเลยอย่างเงี้ยอารมณ์แบบฉุนเฉียวไงอารมณ์จะเป็นลักษณะนั้น
เฟี้ยง หรือบางทีนั่งๆทำงานลุกเลยออกเลยพอแล้ว
ใช่ใช่ต้องระงับอารมณ์นะ
ครับ
จริงๆเขาเก่งนะเพราะเขาได้เศียรอันเนี้ยเศียรปู่พระอินทร์อิศวรเนี่ย
พระอินทร์สวน
ก็คือมีความรู้ความสามารถ
แต่ด้วยหนึ่งความใจร้อน
แน่นเลย แต่อารมณ์เป็นหลัก
สองคือมั่นใจในความสามารถของตัวเองว่ายังไงฉันออกไปเดี๋ยวฉันก็หางานที่ใหม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยบางทีก็ต้องแบบเอาถ้าสมมุติใครที่อยากออกจริงๆก็ต้องหาที่ใหม่ได้แล้วชัวร์ๆแล้วค่อยออกนะครับอย่าหุนหันพลันแล่น
ใช่ แต่ดาวเดินแบบนี้ไม่ค่อยดีออกเลย
ไม่ควรนะครับบางทีไปที่ใหม่ก็อาจจะเจอนางกวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ เจ อยังไงก็เจอนะคะ
อืม
แล้วในส่วนของเรื่องการเงินนะ
ครับ
ในส่วนของเรื่องการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะนะ
ครับผม
ทุกอย่างได้มาด้วยสติปัญญาของคุณนะคุณเป็นคนเก่งแต่อารมณ์ร้อน ต้องตัดเรื่องอารมณ์เงินก็มีเข้ามานะแต่บางช่วงบางจังหวะคุณก็จะมีโอกาสที่ได้เสียเงินก้อน
อืม ครับ อืม
เป็นคนที่เก่งแต่ว่าตัดสินใจเร็ว
เร็วไป
บางอย่างแบบว่า
ไม่ได้ การ
ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ
ไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์
บางที มันเขาวิเคราะห์แล้วเขามั่นใจแล้วแต่คิดเร็วไป
แต่ว่าเร็ว อ๋อ
บางคนก็จะคิดนานคิดเรื่องนี้แต่ทิ้งไว้
ครับ
4-5 เดือน
อ่า
และลองทบทวนแต่บางทีมีนี่ตัดสินใจปุ๊บตอนนี้ทำเลย
ค่อยตัด ทำเลย
อะไรทำเลยอะไรอย่างนี้ไงมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดทางเรื่องการตัดสินใจได้ในเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังให้ดีนะคะจะใช้เงินก้อนจะใช้เงินอะไรเนี่ยนะก็ให้คิดให้มันตกผลึกซะก่อนนะคะแล้วก็
ครับ
หนี้สินที่มีมานะคะชาวลัคนาราศีมีนก็มีโอกาสที่จะได้ใช้หนี้นะคะแต่ว่า
อืม
บางทีหนี้ตัวเนี้ย มันอาจจะยังไม่หมดหรอกแต่มีโอกาสที่จะ
อ๋อก็ค่อยๆใช้ไป
ได้ใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ไปแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดไง
ครับ
ก็ให้อดทนเข้าไว้
อืม
นะคะ แล้วก็ไพ่สรุปคุณได้สองเศียรเนี้ยพระศิวะ
อ่า ครับ
แล้วก็พระแม่สุรสวดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือเรื่องชีวิตเรื่องอะไรที่มันก้าวเดินผิดพลาดไปแล้วนะคะมันจำเป็นที่จะต้อง ตัดสินใจ ที่มันจะต้องเสียสมมุติว่าเราตัดสินใจพลาดปุ๊บ
ครับ
แล้วเรากลับมาดูเราทำแบบนี้เราพลาดแล้ว
อืม
เราต้องเสียไอ้อันเนี้ยแน่ๆเลย
ไปเพราะการตัดสินใจของเรานะครับ
แล้วเราจะดึงกลับมาได้ไม่ได้แล้วคือถ้าตัดสินใจพลาดปุ๊บพลาดเลยก็ตัดใจปล่อยเลย
อืม ป เพราะถ้าฉะนั้นต้องพยายามใจเย็นในการตัดสินใจในแต่ละเรื่องนะครับ
ใช่ต้อง ใช่ต้องตัดใจปล่อยเลยเพราะคุณได้เศียรพระศิวะแล้วค่อยไปหาเอาดาบหน้าใช่คือค่อยไปศึกษาหาความรู้ใหม่แล้วก็ค่อยค่อยค่อยโกยขึ้นมาใหม่
ครับ จมไปก็เครียด ครับ เพราะเราคนเก่งอยู่แล้วนะอาจารย์
ใช่เก่งแต่มันจะพลาดเรื่องนี้แหละ
พลาดเรื่องใจร้อน
พลาดเรื่องใจร้อนนะคะ
ครับ
เหมือนกันในส่วนเรื่องครอบครัวก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
อย่ามันพ่วงไปหมดเลยทั้งงานทั้งเงินอะไรแต่สรุปแล้วคนที่ยังทำงานอยู่อ่ะ
ครับ
ก็ยังอยู่ได้ก็ยังไม่ให้ออกส่วนคนที่ทำธุรกิจนะ อาจจะมีปัญหา เนี่ยก็เรื่องเนื่องด้วยการตัดสินใจ
อืม การตัดสินใจด้วยอารมณ์เหมือนกัน
ใช่ก็ให้ระวังเรื่องเพราะว่าความรู้ความสามารถมีเต็มเปี่ยมเลย
ครับ
เก่งกว่าคนอื่นเยอะแยะเลยเนี่ยเพราะว่าได้เศียรพระอินทร์อิศวรนะคะแต่เรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะเป็นที่ตั้งต้องระวังให้มากนะคะส่วนเรื่องการเดินทางสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องโรคเก่ากำเริบกับโรคที่เป็นอะไรเกี่ยวกับน้ำในหูไม่เท่ากันน้ำเหลืองน้ำหนองหรือน้ำในไขข้อกระดูก
ลด ครับ เกี่ยวกับอ่า
หรืออะไรเล่นเหลือซีดก็ได้นะซีดอะซีดก็เป็นเกี่ยวกับถุงน้ำเหมือนกัน
แล้วอันถ้าสมมุติเขาล้มขาพลิกแล้วมันบวมเนี่ยมันเกี่ยวกับน้ำไหมอาจารย์
ก็น้ำในร่างกายมันดันก็ต้องบวม
โอ้มันก็เกี่ยวเหมือนกันมันก็เกี่ยวกับ
เมื่อเซลล์
อุบัติเหตุอ่ะอันนี้
เหมือนผนังเซลล์ฉีกหรืออะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำในร่างกายอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็
ครับ อืมก็ต้องระวัง
การเดินทางทางน้ำ
อืมต้องเลี่ยงเลยปีครึ่ง
ก็ต้องระวังให้ดี เลี่ยง
อืม
ในปีนี้ก็คือให้ระวังแล้วก็
ครับ
แม้กระทั่งเวลากินน้ำเวลาอาบน้ำก็ระวังล้มในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ลื่นอะไรเงี้ย
บางที ดื่มน้ำก็สำลักได้นะอาจารย์
ใช่ อะไรที่เป็นน้ำคุณควรระวังให้หมดเลยห้ามประมาทนะคะชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะนี้นะ
ครับ เหมือนเวลาไปเขาเรียกว่าไปบวชถือศีลแปดอะเวลาจะดื่มน้ำเขาจะให้ใช้หลอดนะอาจารย์จะไม่ให้ยกกระดกไงเดี๋ยวสำลัก
ใช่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 
ใช่
ใช่ จะไม่ให้ทำอย่างนั้น
แต่มาก่อนแอดมินช่วงบวชแรกๆก็มีเผลอเลอเหมือนกัน
เป็นทุกคนเป็นทุกคน
<laughs>
เป็นทุกคนแหละ
ทีนี้มาดูสิว่าเรื่องความรักจะส่งผลยังไงนะครับดาวพระราหูมาแล้วเรื่องคู่ครองจะเป็นยังไงมา
อืม
รอลุ้นกันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านโทมิโกะซูชิสปอนเซอร์หลักของรายการเราวันนี้มาถ่ายหลังร้านเพราะว่าหน้าร้านลูกค้าเต็มแล้วครับผมใครที่อยากเขาเรียกว่ามาทานอาหารที่นี่สะสมนะครับ
อืม
1,500 บาทดูดวงกับอาจารย์ฟรี 20 นาทีเลยนะครับหรือว่าถ้าเรื่องนั้นๆที่คุณต้องการจะดูเนี่ยมันไม่รีบเร่งอะไรอยากดูโดยรวมแบบเวลาเยอะๆไปเลยเงี้ยคุณก็สะสมให้ครบ 4,500 บาทคุณก็จะได้ดูละ 1 ชั่วโมงนะครับผมหรือสะสมครบ 3,000 บาทก็ 40 นาทีก็ลองเลือกและตัดสินใจดูนะครับผม
อืม
ทีนี้ความรักเป็นยังไงครับอาจารย์ ไม่รู้ว่าดาวพระราหูเข้ามาแล้วจะส่งผลเยอะไหมนะครับ
อันนี้ในส่วนของความคิดนะคะความคิดนะตอนนี้นะคะ
ครับ
มีคิงโพแดงกับ6โพดำนะคะแล้วก็มีโจ๊กเกอร์แล้วก็มี5ข้าวหลามตัดนะคะเรื่องความคิดความรักความสัมพันธ์ตอนนี้รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมีนมารุมมาตุ้มนะ
ครับ
ถ้าใครที่ยังไม่แต่งงานตอนนี้
ครับ
ยังโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกได้แล้วดูเหมือนกับแบบว่า แบบวุ่นวายมากเลยมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเข้ามาเต็มเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย นะก็จะมีคนเข้ามาหาหลายคนนะช่วงนี้เนื้อหอมนะ มีถ้าอาจารย์อ่านตามไพ่ก็มีประมาณ 3คนมีคนที่อายุมากคนนึงอย่างสมมุติแบบว่าคุณเป็นชาวลัคนาราศีมีนที่อายุแบบ20กว่า30ก็อาจจะมีผู้ชายที่อายุแบบเกือบ50
ครับ อืมอายุมาก
หรือว่า40กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย40กว่าๆแบบวัยกลางคนน่ะเขาเข้ามาเพราะว่าดูแล้วในส่วนของเรื่องความคิดที่มีผู้ชายคนเข้ามาแต่ว่าดูแล้วยังอึมครึม
ครับ ครับ ดีไหมฮะอ๋อ
ความรัก ยังไม่ชัดเจนเหมือนผู้ชายคนนี้นะ
ครับ
เหมือนผู้ชายคนนี้ยังไม่ชัดเจนกับคุณเท่าไหร่เหมือนที่เล่นทีจริงหมาหยอกไก่แต่ว่าเราอาจจะไปคิดถึงเขาอาจจะรักเขาเข้าไปแล้ว
ไม่ชัดเจนกับความรัก อืม ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แต่เขาอาจจะไม่จริงจังกับคุณไง
อย่าเพิ่งทุ่มใจให้เขา100%นะครับ
เพราะว่าไพ่ตัวเองมันได้โจ๊ก
จ็อกเกอร์
เกอร์ ได้โจ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ
นะครับ แล้วก็อ๋อหาเขาหลามตัดนะครับ
ได้โจ๊กเกอร์แล้วก็ได้5ข้าวหลามตัด
ครับ
นะคะ บางทีเราอาจจะรักเขาล่ะชอบเขาเพิ่งจะเจอกันไม่อาจจะหลงไปด้วยรูปลักษณ์หรือว่าความที่เขาเป็นคนคุยเก่งอารมณ์ดีหรือเจ้าชู้อะไรก็ไม่รู้ไงเหมือนเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรักไปเต็มๆแล้วถ้าไปพลาดมีอะไรกันนะคุณเสร็จเลยเพราะว่าในเนี้ยในไพ่มันบอกว่า
ครับ
เหมือนกับว่าความรักที่ได้มาครั้งนี้ได้มาแบบว่า ฟุกๆเหมือนกับแบบว่า
อื ม
เขามาแล้วเราหยอดไปแล้วมันเหมือนแบบปลากินเบ็ด้เราแล้วก็ได้อะไรอย่างนี้แต่จริงไม่ใช่นะเขายังไม่ได้จริงใจกับเราเลยนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นโจ๊กเกอร์เขาอาจจะหวังแค่ในตัวเรา
แล้วก็ได อ่า เดี๋ยวนี้เจอกันง่ายนะอาจารย์ปัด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 เจอกันละ
แค่จิ้มจิ้ม เนี่ยแหละมันก็อาจจะแบบเราอาจจะเสียใจในภายหลังได้
ครับ
นะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เล่นๆกับเขาก็ได้มั้งอาจารย์อย่าไปเพิ่งคิดจริงจังอะไรขนาดนั้น
ก็ ใช่ก็คืออย่าเผลอใจไปไงนะถ้าเกิด
ครับ แต่บางทีมันหลวมไปแล้วอาจารย์ มันหลักไปแล้ว
ทำไงได้นะถ้างั้นมันก็เป็นบ่วงกรรมแล้วล่ะ
อืม อืม
นะ ทีนี้มีคนเข้ามาเยอะมากเลย คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ก็จะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาจีบคุณ
อืม
มีทั้งเพศเดียวกันด้วยอะไรเดียวกันด้วย
ก็เขาเรียกว่าเออมีเสน่ห์กันทุกเพศ
มีเสน่ห์ทุกเพศนี่ไง
อืม
เห็นไหมก็เต็มไปหมดเลย เนี่ยมีทั้งแหม่มมีทั้งแจ็คข้าวหลามตัด
ครับ
มี3มี2อีกอุ้ยเต็มไปหมดเลยความคิดคือเลือกไม่ถูกเลยฉันเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าแบบว่าสวยเลือกได้นะตอนนี้เป็นผู้ชายก็เหมือนกันก็จะมีเพศเดียวกันมาชอบแอบชอบ
ครับ มาชอบอ่ะอ๋อ
โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเป็นแบบ เขาเป็นแบบว่า
ยังไงอาจารย์อ๋อ
ชอบเพศเดียวกัน
เป็น LGBT แต่ว่าความจริงเราอาจจะนึกว่าอ่ะเป็นเพื่อนเข้ามาแบบ
เข้าใจปะ นั่นแหละ
เชิงเพื่อนก็ได้นะครับ
เออ ใช่ใช่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
ครับผม
คือช่วงนี้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงลัคนาราศีมีนเนี่ยเนื้อหอม
อืม
คนโสดก็มีเกณฑ์ได้เสียแหละ
อืมโอเค
กับใครสักคนมีเกณฑ์มากเลยแต่ว่าให้ระวังเพราะว่าเขายังไม่จริงจังกับคุณ
ถ้าผู้หญิงก็ต้องป้องกัน
ต้องป้องกันเลยเพราะว่าเขาไม่จริงจังด้วย
ผู้ชายไม่ค่อยห่วงเอาจริงๆเพราะว่าแบบ
อืม
ถึงเกิดอะไรขึ้นก็ไปได้ฉิวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่เขายังไม่จริงจังเพราะฉะนั้นผู้หญิงน่าเป็นห่วงสุด
ครับ ครับ
ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะผิดศีลข้อ3
อืม
มีโอกาสค่อนข้างสูงเลย
เพราะ คนเข้าหาเยอะเงี้ยเหรออาจารย์หรือว่า
คนเข้าหาเยอะมาก
ครับ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเยอะแยะมากมาทั้งจากในเรื่องงาน
ครับ
แล้วก็เรื่องเพื่อนแนะนำ หรือว่าไปเที่ยวแล้วเจอกันอะไรประมาณนี้มันจะเข้ามาทุกทิศทุกทางเลย
อ๋อ
แล้วคนที่แต่งงานแล้วหรือว่า มีครอบครัวแล้วอยู่กันลับๆก็มีโอกาสครอบครัวแตก
หมายถึงว่าอาจจะโดนจับได้แล้วแบบอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ใช่ก็คือ มีโอกาสที่จะทำให้เราอ่ะผิดศีลข้อ3แล้วคู่ของเราไม่ว่าที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
เราอ่ะมีโอกาสที่จะ ความลับแตกอ่ะ
อ
แล้วเขาจับได้
ื ม
แล้วมีโอกาสที่จะเลิกลากันถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีอัตราการหย่าร้างสูงมากเลยที่ดูจากไพ่ชุดนี้นะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องถึงเวลาอาจจะต้องเลือกแล้วว่าแบบเออต้องเฟดจากผู้หญิงที่ คนที่สองไหมหรือยังไงหรือว่าแบบ
อืมใช่เพราะว่าเนี้ยส่วนหนึ่งอ่ะมีนเขาราหูเข้าด้วย
ครับ
ราหูเข้านะถ้าประคับประคองได้นะบ้านก็ไม่แตก
อืมค่อยๆแบบประคับประคอง
เออ ถ้า ถ้าคนที่แบบคิดดีทำดีไม่ได้ผิดศีลเลยนะทำมาหากินพวกเนี้ยก็พยายามประคับประคองครอบครัวอาจจะไปต่อได้แต่ไปบนพื้นฐานระหองระแหง
ครับ อืม
แต่ถ้าคนไหนที่ส่อแววว่าเป็นเพย์บอยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็แบบว่ามามีครอบครัว
ครับ
อันนี้ส่อแววหย่าเยอะมาก
อืม
สูงมากหรือว่าคนที่แบบยังไม่ได้แต่งแต่ว่าคบกันอย่างเงี้ยคบกันไปมาหาสู่กันอันนี้ก็มีเกณฑ์เลิกลากันสูงมากเพราะว่าคุณราหูเข้าถ้าคุณไม่มั่นคงทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะมัน
ครับ
คือเหมือน
มีโอกาสเนอะ
มันมีโอกาสเพราะว่า ดาวราหูนี่เป็นกึ่งเทพกึ่งอสูรอยู่แล้ว
และความลุ่มหลงด้วยอาจารย์
ใช่แล้วที่บางทีแบบว่าเอาง่ายๆนะสังคมแบบวัยรุ่นกับคนกลางคนเนาะ
ครับ
กินข้าวเย็นกินเหล้าเดี๋ยวก็เจอกันคนนั้นคนนี้จุ้งจิ้งจุ้งจิ้งไปใช่ป่ะสุดท้ายบางทีเหล้ามันเข้าปากแล้วไม่มีสติมันก็ไปด้วยกันไงมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คนที่หล่ออยู่ที่บ้านมันมีปัญหากับเรา
บางที กินเหล้าสติ อืม ครับ อืม
เพราะว่าเนี้ยราหูเข้าแล้วในส่วนความรักความสัมพันธ์ในโจ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ
ครับ
มันก็เลย มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหย่าร้างเลิกลากันค่อนข้างสูงมาก
จะอย่าล้างอืม ครับ
ก็เลยอยากจะแนะนำให้ว่า
เตือนเตือน
ให้ประคับประคองแล้วกันแล้วก็
ครับ
แบบใจเราอย่าไปลุ่มหลงเหมือนที่ดาวราหูเข้ามาตอนนี้เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้เราแบบดันไง
ราหูเข้า ครับ
อย่างบางทีอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไพ่ชุดนั้นแบบ
บางที
ทำงานก็เครียดอยากไปแบบสังสรรค์ไม่ไหวแล้วอยากจะออกจากงานเจ้านายกดดันลูกน้องก็ไม่ดีนู่นนี่นั่นอุ้ยกินเหล้าดีกว่า
การตัดสินใจที่ผิดพลาด
ใช่นั่นแหละแล้วมันก็จะไปไปเงี้ยเจอคนนั้นคนนี้เอาแลกกันขอเบอร์นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็พากันไป
ครับ อืม
มันเป็น step ของการผิดศีลอยู่แล้วแล้วมันก็จะลามมาถึงเรื่องการโกหกมุสาอีกอะไรอีกลามไปเรื่อย
ครับ ศีลข้อสามนี่คือผิดนี่คือเขาเรียกว่ามัน
ๆมันจะผิดทุกข้อเลย
ผิดพ่วง
มันจะลากกันผิดทุกข้อ
ครับ
อันนี้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนน่าเป็นห่วงมากนะคะ
อืม
ส่วนคนโสดก็มีหลายคนเข้ามาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจผิดพลาดอีก คนดีมีนะในวงเนี้ยที่ดูไพ่ในวงนี้มีคนดีแต่ว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่า
คนดีลักษณะยังไงในไพ่ชุดนี้อาจารย์
ไพ่ของ คู่ของคนลัคนาราศีมีนนะก็ต้องเป็นท้วมๆถ้าเป็นผู้หญิง
ครับ
นะก็ต้องได้ผู้ชายท้วมๆ
อืมมีเจ้าเนื้อหน่อย
ถ้าเป็น ผู้ชายก็ต้องได้ผู้หญิงท้วมๆถ้าผู้หญิงผอมมันไม่ส่งเสริมให้มีนรวย
อืม อ๋อขัดขัดกับ
ขัด
ดวงของตัวเองนะครับ
ถ้าดำก็คือขัดเลย
อืม
แล้วถ้าท้วมๆอย่างแชมป์ก็ได้นะ
อันนี้ท่วมเนาะ <laughs> ไม่ไงเดี๋ยวพี่ๆเขาดูคลิปแล้วแบบอ๋อนี่ท้วมใช่ไหม
ป่านนี้นั่งขำแล้วเนี่ย
<laughs>
ก็ท้วมกว่านี้น้อยหน่อย
อ๋อโอเคครับไม่อะเดี๋ยวแบบอันนี้อ้วนแล้วเนาะเดี๋ยวพี่เขาจะบอกอ๋อคนอ้วนเนาะอะไรเงี้ย
ก็หุ่นแบบสไตล์อย่างเงี้ยแหละถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะผอมกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องการเงิน
<laughs> อ่าครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าไม่มาแบบผอมเหมือนไม้เสียบผีแล้วดำๆนะโหคนดูดเงินของคุณมีนหมดเลย
โอ้โห
ไม่ส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานการเงินของชาวมีนเลยเนี่ย
อืมหรือไม่ก็ลองสังเกตดูก็ได้นะใครที่แบบกำลังคุยกับคนลักษณะแบบนี้อยู่ว่าจริงไหม
ใช่ ใช่ แล้วชาวลัคนาราศีมีนคนไหนนะที่แบบว่า ตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องความรักมาแล้วเช่นอาจจะเลิก
ครับ
กับแฟนไปเมื่อปีที่แล้วแล้วในช่วงราหูเข้าอยากจะมา return อย่างนี้นะ
อืม
ทำไม่สำเร็จ
อืม เอาเป็นว่าตัด
กลับไปไม่สำเร็จ
ครับ
เพราะว่าเขาอาจจะมีคู่ไปแล้วก็ได้หรือว่าเขาจะแต่งงานไปแล้วก็ได้
ใครที่กำลังดูคลิปอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้นะอาจารย์
แล้วทีนี้เขาอาจจะแบบคิดได้ไงมีนบอกแล้วไงว่าจะตัดสินใจเร็วและผิดพลาด
ผิดพลาด
อาจจะเป็นหนึ่งเพื่อนชักจูงหรือว่าอะไรก็ตามแต่
ครับ โอ้โห
อุ้ยมีนะมีแบบว่าคือสไตล์แบบว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีนะมีบางทีก็ไม่อยากเห็นเพื่อนมีเมียอย่างเงี้ยยุมันเข้าไป
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันมี
อ๋ออ๋ออ๋อหวง
เพื่อที่ตัวเองจะได้ใกล้ชิดไปเที่ยวกัน
อ่า
นู่นนี่นั่นโดยที่เขาไม่ต้องห่วงครอบครัวข้างหลังหรอกว่า
ครับ
เนี่ยมีนะคะมันมีหลากหลายรูปแบบมากเลยเพราะ
โห มีคนแบบนี้ด้วยเหรออาจารย์
มีโถบนโลกใบนี้อาจารย์ดูดวงมาตั้งเยอะแล้ว
อืม
กี่พันคนแล้วที่ดูมาเนี่ยมันมีแปลกยิ่งกว่านี้อีกก็มี
ครับ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่ากัน
แปลกยิ่งกว่านี้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ ระวังก็แล้วกันแต่บางทีอย่าระแวงคู่ตัวเองมากเกินไปแต่นี้ในสิ่งที่อาจารย์พูดหมายถึงว่า
ระวัง เอาจริงไหมอาจารย์เดี๋ยวคนน่ะ
ระแวงไปแล้ว
ที่เป็นราศีอื่นน่ะที่เขามีแฟนเป็นมีนน่ะถ้าเขามาฟังอ่ะ
แอบดูแล้วเนี่ยแอบดูแล้ว
มีเคยมีแบบมาคอมเมนต์เออ
เห <laughs> รอ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มีนคนไหนนะคะที่ตัดสินใจเลิกกับแฟนหย่าร้างกับแฟนไปแล้วนะคุณจำไว้เลยว่าคุณจะไป
ครับ
return กับเขาเนี่ยยากมากเพราะหนึ่งดาวราหูเข้าคุณมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาด
ครับ
นะแล้วก็จะกลับไป
ไม่ได้ละอืม
ยากมาก แล้วทีนี้คุณจะไป แบบอ้อนวอนว่าฉันสำนึกผิดไปแล้วฉันขอ
แหม
return ฉันขอกลับมา เขาเดินหน้าไปแล้วไง
ครับ
เมื่อกี้ที่ไพ่ถึงบอกไงว่ามีนตัดสินใจเร็วแล้วมาคิดได้ที่หลัง
เร็วใจร้อน
อุ้ยฉันเสียคนดีไปแล้วฉันหาไม่ได้แล้วแบบเนี้ยคุณจะกลับมาเพราะว่าทำลายน้ำใจกันไปแล้วไงทีเนี้ยมัน
อืม ครับห่างกันไปละ
ใช่อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้ายังอยู่ด้วยกัน ก็ประคับประคองให้ดีที่สุด
ปะครับอืม
บางทีอ่ะผู้ชายอ่ะเขาก็จะคิดแบบว่า คนเป็นเมียเป็นมนุษย์แม่คือบ่นเยอะ
<laughs> แต่เขาเป็นห่วงเรานะ
บ่นเยอะจี้เยอะสอนเยอะควบคุมตีกรอบทุกอย่างเลยแต่จริงๆอ่ะคนเป็นภรรยาน่ะเขาก็ต้องอยากให้สามีได้ดีถูกไหมสังคมเราอ่ะใช่ไหมแต่ผู้ชายแบบเขาจะแบบเหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่ได้อ่ะผู้หญิงเก่งเกินหน้าหรือว่ามาครอบฉันทำไมฉันเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ อืม อ่าอ่า
แต่ให้คุณคิดนะคะว่า ผู้หญิงที่ทำแบบนี้เขาจะจริงใจกับคุณมากเลย คือทำทุกอย่างได้แต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงนอกบ้าน
อืม
พี่จะทำอะไรพี่ทำเลย
ตามใจทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่างพี่อยากได้อะไรพี่อ่ยากเอาอะไร
เปย์ใช ใช่ใช่ก็อ้อนประคงประเคให้เวียสุดท้ายนะไม่มีเงินให้เขาไป
อืม เพราะอะไรล่ะเราเขาก็ต้องทำให้เราอะถูกใจเพื่อที่เขาจะได้สิ่งหรือผลประโยชน์ที่เขาจะได้ตอบแทน
เยอะสังคมนี้ ใช่ใช่พวกนี้ก็มาด้วยผลประโยชน์บอกแล้วเยอะ
อืม เขาไม่ได้เป็นห่วงเราหรอก
เพิ่งจะมีห่วงเงินเขาห่วงเงินในกระเป๋าเราเห็นไม่ออกรายการอะไรหลายๆรายการเห็นไหมที่หมดตัวมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะก็หมดเพราะผู้หญิงคนคนเดียว
อืม ครับ ถามว่าสมมติถ้าสมมติ
เยอะมาก
แอดมินยกตัวอย่างนะแบบ
ผู้ชายต้องระวังนะคะเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะคนมีอายุเงี้ยเคยมีออกข่าวที่แบบตายคาอกอะถามว่าผู้หญิงเขามาแบบเรียกรถโรงพยาบาลเขาอะไรไหมเขาก็หนี
<laughs> หนี
เลิก
ใช่
เขาไม่ได้มาเป็นห่วงเรานะ
ใช่ระวังระวังนะคะมีนี่คืออาจารย์เป็นห่วงมากเลยด้วยบุคลิกด้วยนะแล้วก็ด้วยสภาพจิตใจแล้วด้วยดาวเข้าด้วยอะไรด้วยอันนี้ก็เมาท์มอยกันไปเพราะว่าโอเคแบบว่าเราดูดวงมา10-20
ครับ ดาว อืม
ปีเรารู้
ใช่
ในจุดนี้ที่ ประสบการณ์มันมีไง
เล่าจริงๆนี่ยาวมากเลยนะอาจารย์
ยาวแต่ว่าเราแบบว่าแค่ยกมาเป็นไม่กี่เคสเพื่อที่ให้คุณเข้าใจว่าโลกใบนี้
ยกตัวอย่างใช่ใช่ ไล่เห็นภาพ
มันมีแบบนี้จริงๆส่วนผู้หญิงก็
ครับ
ช่วงนี้ก็ระวังเนื้อระวังตัวเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะเสียตัวเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยสุดท้ายมันต้องเลิกกัน
ครับ อืม
อย่าเจ็บตัวดีกว่าอยู่เฉยๆ
แล้วถ้าบางคนคาดหวังเออโอเคฉันพร้อมเสียกับคนนี้ก็ระวังหมายถึงว่าป้องกันตัวเอง
เวรกรรมแล้ว ใช่
อืมต้องป้องกันนะ
เวรกรรมจริงนั่นแหละก็ต้องป้องกันค่ะ
<laughs> เพราะมันมี คนพร้อมอืม
เจ้ากรรมนายเวรไงโดนบันดาลให้เราเจอแบบนี้นะ
อืม ใช่เลยคนนี้แหละคู่ฉัน
ใช่
โอเคก็ถึงการแก่เวลาแล้วอาจารย์เดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้
อืม ใช่
อ่ะโอเคก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากทราบวิธีแก้ของลักษณ์พระราหูเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเดือนตุลาคมก็จะมีบอกอยู่นะครับผม
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังไงก็อาจารย์ขอฝากเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนไว้ด้วยนะคะร้านอาจารย์นะคะแต่นี่มันไม่สวยเท่าไหร่นะคะ
ครับ อ่า ใช่ใช่มีด้านหลัง
ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์คาเฟ่นี่แหละสไตล์สายมูสายมู
ครับผม ใช่และเนี่ย
นะคะอยู่อุดมสุข 58นะคะ
โอเค ครับผม
ก็ถ้าใครอยู่ย่านๆนี้ก็มาทานได้นะคะโทรเข้ามาหาน้องแอดมินก่อนก็ได้ก่อนนะ
ย่านใช่ มีหลายคนอาจารย์ ได้เลยพร้อมรับสายแต่ว่า
เผื่อได้โปรโมชั่นตอนนี้มีลดอยู่ 100 บาทด้วย
ใช่ ใช่ทานเป็นโปรโมชั่นเช็คอินแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนใน LINE แอดนะอาจารย์
ใช่ลดเลย
ลดเลย100 บาทนะครับพี่ๆสนใจติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนฝากช่องไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ั บ